มาผู้ใดให้คนยืมเงินแล้วบาทที่นี่เขาบ่เอามาคืนยายท่อนบอกวิธีข่อยไปทวงเงินนำเขาเนี่ยทวงจังได๋เขาก็บ่ให้มันยืมเฮาบ่คืนเอาไม่ได้เล่ด้วยเอาด้วยกลนี่ล่ะพี่น้องเอายายท่อนสิพาออกมา
เอ อ เนี่ยอีดีก้าเฮ้ยห่ากุ้ง
ทวงหนี้กลางอากาศเลยเฮา
แจ้งโหมันเลย
โดยนี้นะคะหม้อนึ่งเด้อใส่หม้อนึ่งแล้วออกมากลางแจ้งจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มีหม้อนึ่งกะ
ยืมตังไปแล้วก็บาซ่าย อืม
แล้วแจ้คันให้ดีที่สุดก็แม่นหม้อนึ่งอยู่เฮียนเฮาล่ะเด้อพี่น้องเบิ่งนี้โดยใส่หม้อนึ่งอยู่เฮียนเฮานั่นล่ะค่ะพี่น้องคะมาฮอดกลางแจ้งนี่เฮาใส่กลางแจ้งจังซี่เลยเด้อให้ว่าจังใดว่าติพี่น้องให้เว้าวันพระล่ะมันค่อยขลังเด้อพี่น้องเด้อให้เว้าคือยายท่อนว่าก้มลงฮ้องใส่หม้อนึ่งเอาแม่เอาหม้อนึ่งนี่ตั้งแม่ธรณีพี่น้องสาธุเด้อข้าพเจ้าชื่อนางนี่นามสกุลนี่มื้อนี้มาขอเอิ้นเอานี้กับนางนี่นายนี่เพิ่นยืมเงินข่อยไปจักปีจักปีนี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยจะเว้าฟังคันข่อยฮ้องได้นี่ซุเจ้าสิบ่ซักให้เจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วเจ้าก็ฮ้องลงนี่เด้อพี่น้องข้าพเจ้าชื่อนี่นางนี่นามสกุลนี่มาขอทวงหนี้กับนายนี่นางนี่ยืมเงินข้าพเจ้าไปเป็นเงินจักบาทเออยืมไปแต่จักปีแล้วทวงจังไดก็บ่ได้โทรไปหาก็บ่ได้มื้อนี้ล่ะเป็นสักขีพยานใส่ก้นหม้อนึ่งนี่ฮ้องใส่ก้นหม้อนึ่งนี่นะคันเขาได้ยินเสียงนี่แล้วให้นำเงินที่ยืมของข้าพเจ้าเอาคืนมาคันได้ยินเสียงนี้แล้วให้ออกฮอดออกคนอยู่บ่ได้แล่นหาเงินเอามาคืนข้าพเจ้าในสามวันในเจ็ดวันให้วางสิเด้อเด้อพี่น้องอย่าลืมเอ่ยชื่อนามสกุลเจ้าของแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลเขาไปนะมาคืนค่ะ
เออ เออวันนี้วันศีลพอดีหรู เออ ดีละ ดีละเรียกกูจะเงี้ยอีนี่คำว่า
กุ้งกุ้งหนานี่มันจะไปแจ้งเฮามาลังไปแจ้งสองหน้าเจ้าตี้เหียกะ
แม่ได้เนี่ย
ไปคืนมาเหียป่ะรำคาญ
เออตอนเนี้ยกลางแจ้ง เออผีอย่างหม้อนึ่งเฮ้ย ลูกปูนานเพิกเนอะจะมาบอกจะขอห้องหญ้าเอียดหญ้ากุ้ง มันยืมตังหนานไปบามาใช้ขอมันบัดนี้อันอยู่บ่าเป็นสุขห้อนอกห้อนใจเป็นห้อนเป็นไม่เอออย่าเอียดหญ้ากุ้งอีกุ้งเขาหมูนั่นนะยืมตังหนานไปเป็นสี่ห้าปีผีปูหญ้าหม้อนึ่ง
ฟังอ่ะ
มันได้อันหนานได้ว่าได้กล่าวไปนี่นะ
ถุยกุ้งแจ้งเบ้ยแจ้งเงาอีลำเลือมเป็นลายกะอี
ขอมันห้อนมันไม่อยู่ในบกินสุก
ป้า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 
พี่ไปแน่
เพื่อมันเหมือนกับฮะ
หยุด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 
อ้าวอ้าว
โอ้โธจะไปแจ้งแหมซ้ำเงินตะอี้มาได้จะเอาจนคนตายเลยกะนั้น
ป้าเงินเงินเจ้าอี้กับป้าก็ยังมายืมของนานน่ะ
ฮะ โอ้เกินไปนี่อ๋อ
ก็สี่ห้าปีแล้วป้า
สี่ห้าปีกับซาบาทมาได้เหรออี้ลำเหลือก็อ่ะ
มามา
โมสั่ง
สาวเนี่ยองกอซื้อโทนเน่าได้ห้าหกห่อแล้วเนี่ย
เออ เออ
โดสามสิบนี่ชื่อจิ้นหมูได้เป็นเม็ดพุ่นเนี่ย
สามสิบ
เออ
อี้บ่ได้โมสั่งโปป้อหนาน
อีบ่ได้แจ้งแต่แจ้งว่า
อีกันเนี่ยถ้าบะแจ้งเนี่ยมาฮื้อหนานี่
เออจะเอาจนจนเข้าผ้าเข้าดินจะเอาจนกันตายเลยกะ
ก็มาได้บ้าได้ร้องให้มันห่อนโอ้ห่อนใจให้มันห่อนมันไหม้นี่ไม่รู้
เออคนเฮาเปิ้งกันบ่ได้ก็บ่ต้องเปิ้งป้ากุ้ง
เนี่ยกะ
ต้องเปิ้งมันอีก
ป้อหนานนะกะจะฮ้อนเหรือเฮานั่งตากแดด
เนี่ยนี่กูผิดกะ ยืมตังกูกูทวงตังด่ากูแหมอีกุ้งซ้ำให้ เมื่อป้อยโลงปีไหนแล้วเมื่อไปสิบปีห้าปีสิบปี ยืมชื่อลูกจีนจ้างมามีก็ใครหักเลิศ นี่มาด่ากูเพราะเพราะต้องมายืมกูใช่ไหม